เช้านี้มีโดรนนะครับ จากค่ายนะครับ DJI นะครับเข้ามาหนึ่งลำนะครับลำนี้จะเป็นโดรนนะครับ DJI นะครับ Phantom 4 Standard นะครับเพื่อนๆสภาพสวยใสนะครับลำนี้บอกเลยนะฮะ นี่นะครับ ลำนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้กล้อง gimbal 3 แกนนะครับ 4K Camera นะครับเพื่อน มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะครับ2ตัวนะครับ เซ็นเซอร์ด้านล่างนะครับและโซน่าวัดระยะนะครับเพื่อนตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้นะครับ ตัวนี้ระยะบินไกลอยู่ที่ไม่เกิน5กิโลเมตรนะครับเพื่อนตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่1ก้อนนะครับ นี่นะครับรอบชาร์จอยู่ที่ประมาณ30รอบชาร์จนะครับเพื่อนตัวนี้ ไม่บวมนะครับตัวนี้สามารถบินได้นานๆนะครับตัวนี้ระยะ บินของแบตก็อยู่ที่ไม่เกิน30นาทีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับมี hub ชาร์จนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จใบพัดสำรองนะครับเพื่อน แล้วก็จะมี อุปกรณ์เสริมนะครับนี่นะครับไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับตัวนี้เป็นรีโมทนะครับเพื่อนสวยใสนะครับ นี่นะครับ ให้ดูสภาพนะ สวยใสนะครับไร้ตำหนินะลำนี้ บอกเลยนะครับ สาย ท่องเที่ยวนะครับสายรีวิวนะครับไม่ควรพลาดนะกับโดรนนะไซส์ใหญ่ๆนี่นะครับตัวนี้มีลูกเล่นเสริมต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Waypoint นะครับเพื่อน โหมด ช่วยบินนะครับในส่วนของ โหมดเสริมนะครับที่มีให้ใช้นะครับมากมายนะ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อนะครับทดสอบบินดูนะครับ ว่าจะนิ่งแค่ไหนนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เชื่อมต่อนะครับเพื่อนอันดับแรกก็ให้ ถอดชุด ครอบของ กล้องออกนะครับชุดกล้องนะ ของ Phantom 4 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อนะครับทดสอบ บินดูกันเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับ
Point has been updated. Please check it on the map.
นี่นะครับหลังจาก take off ขึ้นมานะครับ จะยกตัวขึ้นมาลอยตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ เก็บภาพ บริเวณโดยรอบนะครับ ใกล้ๆบ้านนะครับเพื่อนๆ ขณะที่ถ่ายทำนี้มีลมแรงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ยกตัวขึ้นไปอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวจะทดสอบสไลด์ไปด้านข้างนะครับ ระบบ กิมบอน ทำงานปกตินะครับเพื่อนๆลำนี้ไม่มีแจ้งเตือนนะครับ นี่นะครับ จะทดสอบสไลด์ ไปด้านข้างเรื่อยๆแบบนี้ สำหรับคลิปนี้เราจะไม่บินสูงเกินไปนะครับเพื่อนๆ แต่ในส่วนของ Phantom 4 นะครับ จริงๆแล้วสามารถสู้ลมได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆด้วย ตัวลำนะครับของเขาที่เป็นโดรนไซส์ใหญ่นะครับที่มีน้ำหนักนะครับที่มีน้ำหนัก มากเลยนะครับเพื่อนๆสามารถสู้แรงลมได้ดีนะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่ ชื่นชอบนะครับในส่วนของ โดรนนะครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับในส่วนของการนำโดรนนะครับ ไปใช้งานนะครับ ในส่วนของการถ่ายคลิปนะครับถ่ายภาพมุมสูงนะครับ ในสถานที่ต่างๆนะครับหรือว่านำไปใช้งานนะครับ ถ่ายภาพถ่ายที่ดินนะครับ ถ่ายโครงสร้างนะครับหลังคานะครับ หรือว่าในส่วนของงานติดตั้งนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ได้ทุกระบบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะวนกลับไป ที่บ้านนะครับ ภาพก็ถือว่าลื่นไหลดีนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ลำนี้บอกเลยนะครับว่า เซลล์ดีมากนะครับเพื่อนๆ ในส่วนโหมดเสริมนะครับ โหมดเสริมของPhantom นะครับก็มีให้ใช้มากมายนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นโหมด บินติดตามนะครับ บินรอบวัตถุนะครับในส่วนของ Waypoint นะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่มีให้ใช้นะครับ เราจะ ลดระดับลงนิดนึงเดี๋ยวจะทดสอบ วนรอบบ้านนะครับเพื่อนๆทดสอบวนดูอีกรอบนะ นี่นะครับ ถือว่านิ่งใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ Phantom 4 Standard นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆนะครับหรือว่ามือใหม่นะครับที่จะทดสอบนะครับ บินโดรนนะครับในระบบ GPS นะครับ Phantom 4 Standard ลำนี้ถือว่า เป็นตัวเลือกนะครับในการใช้งานนะครับเพื่อนๆในส่วนของลำนี้เปิดราคาอยู่ที่ 6,800 บาทนะครับเพื่อน ทดสอบแผนกล้อง นี่นะครับ ถือว่านิ่งๆเลยนะครับลำนี้ โอเค ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิป หน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ